สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้นะคะคิมก็จะพาทุกคนนะคะมาดูชีวิตหนึ่งวันของคิมนะคะ ว่าจะเป็นยังไงบ้าง ซึ่งวันนี้เป็นวันเสาร์เนาะคิมก็จะไปเที่ยวเจริญกรุงกับเพื่อนๆนะคะ จริงๆเป็นครั้งแรกของคิมนะคะ ที่จะไปเที่ยวเจริญกรุงก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่าจะเป็นยังไงบ้าง ซึ่งก็จะให้คุณแม่นะคะไปส่งที่ บี ที เอส นะคะ แล้วก็ เดี๋ยวจะไปเจอเพื่อนๆกันค่ะ
และตอนนี้นะคะคิมก็ถึง บี ที เอส เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ โดยคิมจะเริ่มต้นจากสถานีต้นทางคือสถานีสำโรง ไปยังสถานีปลายทางคือสถานีอโศก ซึ่งใช้เวลาประมาณ ยี่สิบเอ็ด นาทีค่ะ
ก็ตอนนี้นะคะเราก็เจอบูมแล้วนะ เดี๋ยวก็จะไปเจอเพื่อนอีกสองคนที่ที่หัวลำโพง
เราจะเดินทางจากสถานีสุขุมวิทโดย เอ็ม อาร์ ที สายสีน้ำเงิน เพื่อไปเจอเพื่อนๆที่หัวลำโพงกันค่ะ
พอจริงนะ
แล้วตอนนี้เราก็เจอเพื่อนๆครบแล้วนะคะ เราจะเริ่มเดินทางจากถนนเจริญกรุงไปยังอาคารชัยพัฒนสิน เพื่อไปยังร้าน The Corner House กันค่ะ โดยทั้งหมดนี้เป็นระยะทางประมาณ หนึ่งจุดสี่ กิโลเมตร ใช้เวลาประมาณ หก นาทีค่ะ
อยู่ที่การตัด อืม แล้วก็
แต่นี่กลับไปถ่ายที่บ้านอีกอะ
บางช่วงก็ถ่ายไม่ถ่าย บูไม่ถ่ายติ๊ก
ตอนนี้พวกเราลงจากรถมาแล้วนะคะ แล้วก็ถึงร้าน The Corner House เป็นที่เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูบรรยากาศข้างในกันนะคะ บรรยากาศภายในร้านสวยมากๆเลยนะคะ แล้วก็ยังมีกันถึงสามชั้นด้วยกันค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าแต่ละชั้นมีอะไรบ้าง โดยชั้นที่เราจะมานั่งกันนะคะ ก็คือชั้นสามนั่นเองค่ะ ชั้นนี้นะคะจะมีทั้งโซนบอร์ดเกม โซนดูหนัง แล้วก็ยังมีอาหารให้สั่งอีกมากมายเลยค่ะ ระหว่างนี้นะคะ พวกเราสี่คนก็ขอนั่งพักถ่ายรูปเล่นกันสักพักนึงนะคะ แล้วเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่ไหนกันต่อก็มารอดูกันเลยค่ะ
และตอนนี้นะคะเราก็กำลังเดินทางไป River City ค่ะ ไปดูนิทรรศการกันนะคะก็ตรง ซอยสวยมากเลยแต่ว่า ต้องระวังรถนิดนึงนะคะ
โดยวิธีการเดินทางนะคะ เราก็จะเริ่มต้นจากซอยเจริญกรุง ยี่สิบสี่ เดินตรงเข้าไปเรื่อยๆได้เลยค่ะ
และตอนนี้นะคะก็ถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
จะมีอันนี้ให้ดูว่าไดโนเสาร์
ระหว่างทางก็ค่อนข้างที่จะรถเยอะนิดนึงทุกคน ถ้าเดินมาก็ต้องระวังหน่อยนะคะ เพราะว่าซอยมันค่อนข้างแคบมากๆค่ะ อวดไอติมอยู่อย่างนั้น <laughs> นี่ถึงแล้วค่ะ
และนิทรรศการที่เราจะไปชมกันนะคะ ก็อยู่บริเวณชั้นสองนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูกันเลยนะคะ และแล้วเราก็มาถึงนิทรรศการก่อนวัยอันควรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ โดยนิทรรศการนี้นะคะ เป็นนิทรรศการที่จะชวนทุกคนมองย้อนถึงเส้นทางที่เดินผ่านมา ทำความเข้าใจความเปลี่ยนแปลงไปด้วยกันค่ะ ซึ่งงานนี้นะคะจะจัดที่ River City Bangkok ชั้น สอง ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบเอ็ดโมงถึง สองทุ่มค่ะ และวิธีการเดินทางก็ง่ายและสะดวกมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆสามารถเลือกเดินทางโดย บี ที เอส มาลงที่สถานีสะพานตากสิน ทางออก หนึ่ง หรือ สอง หรือเลือกเดินทางโดย เอ็ม อาร์ ที มายังสถานีหัวลำโพงทางออก หนึ่ง แล้วนั่งรถต่อมาหรือเลือกรถเมล์สาย หนึ่ง เจ็ดสิบห้า และ สามสิบห้า ได้เลยค่ะ และสำหรับใครที่สะดวกเดินทางเป็นรถโดยสารประจำทางนะคะ ก็สามารถเลือกสาย สามสิบหก สี่สิบห้า เก้าสิบสาม และ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด ได้เลยค่ะ เพื่อนๆคนไหนที่นำรถส่วนตัวมานะคะ ก็สามารถนำมาได้เลยค่ะ เพราะที่นี่มีที่จอดรถส่วนตัวให้ค่ะ
และตอนนี้นะคะเราก็อยู่สยามค่ะแล้วก็คิมเหนื่อยมากแล้วก็จะกลับบ้านแล้วนะคะ ก็จะ ให้ชมพู่นะคะ เดินกับโอปอสองคนนะคิมก็จะกลับบ้านกับบูมค่ะ ไว้เจอกันที่บ้านนะคะ
และคิมก็เลือกที่จะกลับบ้านวิธีเดิมนะคะ นั่นก็คือการนั่ง บี ที เอส นั่นเองค่ะ โดยจะเริ่มต้นจากสถานีสยามไปยังสถานีสำโรงนะคะ ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบเจ็ด นาทีค่ะ และตอนนี้นะคะคิมก็ถึงสถานีสำโรงเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวรอคุณแม่มารับแล้วก็ไปเจอกันที่บ้านกันเลยค่ะ
กลับมาแล้วค่ะเพื่อนๆทุกคนขณะนี้นะคะ ก็เป็นเวลา สี่ทุ่มหนึ่งนาทีนะคะ คิมก็เพิ่งทานข้าวเสร็จแล้วก็เพิ่งถึงบ้านค่ะ สำหรับวันนี้ก็เหนื่อยมากๆ แล้วก็คิมก็ คิดว่าถึงเวลาที่จะต้องไปอาบน้ำนอนแล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ แล้วก็ฝาก vlog แรกของคิมไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย